หนึ่งเคล็ดลับทำเงินได้แม้กระทั่งนอนหลับค่ะโค้ชวาสนาโซจานอฟสกี้ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะเข้าสู่ช่องโค้ชวาสนาสอนสร้างธุรกิจความรู้หรือโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้7หลักนั่นเองนะคะทุกคนค่ะแล้ววันนี้ค่ะโค้ชก็เอา1เคล็ดลับค่ะมาบอกทุกคนค่ะซึ่งเคล็ดลับนี้นะคะที่จะทำให้คุณค่ะมีเงินมีรายได้แม้กระทั่งคุณนอนหลับค่ะคุณนอนหลับอยู่ค่ะคุณตื่นมาคุณก็พบเจอเงินเลยนะคะทุกคนค่ะทั้งหลับทั้งตื่นก็เจอเงินหลั่งไหลมาจากทุกที่ทุกทางนะคะซึ่งหนึ่งเคล็ดลับนี้คืออะไรมาฟังกันเลยค่ะเคล็ดลับนี้นั่นก็คือคุณจะต้องมีวิชาออนไลน์ค่ะวิชาที่สามารถสร้างเป็นคอร์สออนไลน์และเป็นคอร์สที่สามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนและเป็นคอร์สที่จะต้องทำให้ผู้คนสร้างเงินสร้างรายได้จากการที่มาเรียนรู้ด้วยนะคะทุกคนค่ะและการทำคอร์สออนไลน์นี้โค้ชบอกเลยว่าสำหรับโค้ชเนี่ยตื่นขึ้นมาก็เจอเงินเข้าบัญชีนะคะสายมาก็เจอเงินเข้าบัญชีนะคะและนอนหลับค่ะก็ยังมีเงินเข้ามาในบัญชีนั่นเองนะคะก่อนนอนตื่นนอนนะคะแม้แต่กระทั่งกินข้าวค่ะก็มีเงินหลั่งไหลเข้ามาจากทุกที่ทุกทางนะคะซึ่งคอร์สออนไลน์เป็นสินค้าดิจิทัลเป็นทรัพย์สินดิจิทัลนั่นเองนะคะที่คุณค่ะเป็นคนที่ผลิตขึ้นมาเองได้โดยที่คุณค่ะไม่ต้องถามใครแต่คุณสามารถที่จะ create ไอเดีย create แนวคิดของคุณค่ะเพื่อที่จะเอาประสบการณ์ที่คุณประสบความสำเร็จมาหรือประสบการณ์ค่ะที่คุณเนี้ยมีแผลมีรอยเจ็บนะคะที่คุณค่ะอยากจะช่วยเหลือให้คนเนี่ยค่ะไม่ต้องเจ็บเหมือนคุณแต่คุณเอามาแบ่งปันไว้อยู่ในคอร์สออนไลน์คุณก็สามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนและคุณสามารถที่จะช่วยคนค่ะให้สร้างเงินสร้างรายได้จากการมีคอร์สออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะคะซึ่งโค้ชค่ะมีคอร์สออนไลน์นะคะที่เป็นคอร์สที่ชื่อว่าสอนทำคอร์สออนไลน์เงินล้านค่ะซึ่งคอร์สนี้ค่ะสามารถทำให้โค้ชค่ะช่วยเหลือผู้คนให้ออกมาเป็นครูบนโลกออนไลน์และโค้ชค่ะยังช่วยเหลือผู้คนมากมายในการที่ออกมาสร้างเงินสร้างรายได้จากการเอาประสบการณ์ของตัวเองค่ะออกมาไว้เป็นคอร์สออนไลน์เป็นสินค้าดิจิทัลนั่นเองนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องจัดส่งไม่ต้องแพ็คของค่ะแค่คุณค่ะส่งลิงก์ไปและก็มีกลุ่มการเรียนรู้ค่ะคนก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ทันทีนะคะจ่ายเงินแล้วเรียนเลยเนี่ยค่ะง่ายมากโดยที่คุณค่ะไม่ต้องไปนั่งถามใครนะคะถ้าใครนะคะอยากจะเรียนรู้นะคะมาพบเจอกันในคอร์สสอนทำคอร์สออนไลน์เงินล้านค่ะคุณจะสร้างรายได้ได้อย่างปังๆได้อย่างรัวๆนะคะและก็แม้นอนหลับก็มีเงินไหลเข้าบัญชีมานะคะจิ้มไปได้ที่โปรไฟล์นะคะโค้ชยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาค่ะ